WhiteBearZ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพราะผม WhiteBearZ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Madogear นะครับ ว่าการขับ Madogear ดียังไง เนื่องจากว่าคำถามนี้อาจจะมาจากผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นที่ขาดการเล่น Ragnarok ไปนานนะครับ เพราะว่าในอดีตการ Madogear มันเช่ามาจาก เอ็น พี ซี ไง แล้วพอกลับไปดูทุกเมือง เอ็น พี ซี ก็หายไป เอ็น พี ซี ขายอุปกรณ์หุ่นก็ไม่อยู่ มันไปไหนกันหมด อ่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆมารื้อ patch ของ Madogear กันนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติมันก็เปลี่ยนไปด้วย มันเริ่มมาจาก Class Improvement ก่อนเลยแล้วกัน Class Improvement เนี่ยจะเป็นการอัปเดตครั้งแรกๆนะครับของแต่ละอาชีพ โดยที่ของ Mechanic ก็มีการแก้ไขนะครับเรื่องของ Madogear ให้ดีขึ้น ในข้อหนึ่งเนี่ยบอกว่าการเคลื่อนที่ของ Madogear เนี่ยจะเร็วขึ้นเท่ากับการขี่ปิโกะเมื่อเช่าหุ่นนะครับ แล้วก็ปริมาณฟื้นฟู เอช พี ขณะขับ Madogear ก็จะมากกว่าตอนไม่ขับ น้ำหนักแบกได้มากขึ้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย อันนี้ของดีเลยนะ ทำให้สายฟาร์มฟาร์มได้นานขึ้นอีก เพิ่มไอเทมที่ทำให้เช่าหุ่นที่ไหนก็ได้ กล่อง Madogear Emergency เนี่ยดีแล้วครับที่เพื่อนๆเกิดในยุคนั้นไม่ทัน เพราะว่าในยุคนั้นน่ะกล่องละหนึ่งล้าน ไม่ใช่กล่องละ สิบเค นะ เป็นการมาของการของกล่องเช่าหุ่นครั้งแรกที่มาและผมด่าบ่อยที่สุด เพราะแพงชิบหาย ต่อมานะครับก็สามารถกด teleport ใน Madogear ได้ เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันตลกนะ ว่าเฮ้ยมัน <laughs> ทำไมต้องต้องเป็นความสามารถใหม่เหรอ เอ้ย Madogear เนี่ยจริงๆมันกด skill ของอาชีพอื่นไม่ได้เลยนะ นี่คือ skill พิเศษ skill เดียวที่มันสามารถกดบนหุ่นได้ ไอข้อนี้ผมก็เกลียดมากๆว่าทำไมต้องมาตั้งแง่กับไอ Madogear ด้วยว่าไม่สามารถกด skill อาชีพอื่นได้ ในขณะที่ Rune Knight ขี่มังกร เอ่อ Royal Guard ขี่นก มันยังกด skill อื่นได้ แต่ Madogear กดไม่ได้ สร้างให้เป็นกิมมิคแต่แม่งกลายเป็นความยากลำบากที่สุดในชีวิตของ Mechanic เลยนะ มุด raid ไม่ได้ ลงโคเมดไม่ได้ โปรโมชั่นมาใช้อะไรไม่ได้สักอย่างขอบ่นหน่อยเถอะ แล้วก็ปรับปรุงประเภท coating อ่า skill coating อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยเขาแก้ไขนอกจากจะเคลือบทั้งตัวได้แล้วเนี่ย ยังจะรับเคลือบเดี่ยวได้ด้วย สมัยก่อนมันรับไม่ได้ แสดงค่า overheat limit สมัยก่อนไม่มีให้ให้เห็นว่า overheat ไปเท่าไหร่ ในนี้จะมองเห็นว่า heat แล้วต้องรอนานแค่ไหนถึงจะดับ อัปเกรดเครื่องระบายความร้อนได้ ก็ตัว Special Cooler ทำให้หุ่นหายร้อนเร็วขึ้น อันนี้ดีมากข้อแปด อ่าและอันนี้ก็มีปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามคุณสมบัติพิเศษของ Madogear Madogear นั้น จะมีส่วนไม่ควรมีใช้ skill effect บางอย่าง ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่เรียกว่า Mado อ่า Organ นะฮะ แต่หลังจากการอัปเดต option ก็จะไม่ได้ถูกนำมาใช้กับเอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นมาและคำอธิบายแก้ไขในส่วนนั้น แก้ไขเพื่อไม่ให้ได้รับผลการฟื้นฟู อันนี้คือการ heal เพราะปกติแล้วเขาสร้างมาเนี่ยเขาบอกหุ่นจะโดน heal ไม่ได้นะ คุณต้อง heal ผ่านการ repair อืม โอเค อันนี้เข้าใจ แก้ไขไม่ให้รับผล skill กับ ความสามารถการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และลด เพิ่มและลดไม่ได้ อันนี้คือ ดาบสองคม คุณจะไม่เร็วขึ้นในขณะที่กดพุดดิ้ง แต่คุณจะไม่โดนลดจากการโดน decrease หรือติด curse หมายความว่าความเร็วเราจะคงที่มากๆตลอดเวลาเป็นดาบสองคมที่ผมรู้สึกว่าโอเคมาก โอเคมาก อันนี้ อันนี้ยอมแลก ไม่วิ่งเร็วสุดก็ได้ แต่ไม่ลดเว้ย <laughs> โคตรเท่อะข้อสองนี่คือโคตรเท่นะ แล้วก็ข้อสามแก้ไขเพื่อไม่ให้รับผลจากการ strip accessory Madogear จะไม่รับผลประเภท strip ข้อนี้เป็นข้อที่ผมลืม ซึ่งเพิ่งจำได้จากการที่คุณรุตบอกเมื่อประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วมั้ง เกี่ยวกับการเคลือบ เอ่อ มีคนถามเรื่องการเคลือบ เอ่อ จะ จะ จะเล่ากลับไปกลับมาได้ไหม ก็คือล่าสุดที่ คุณรุตพูดเรื่องกับการเคลือบเนี่ย น่าจะเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วว่า เคลือบ Mechanic มันแปลกๆ ที่ว่ามันกด full เคลือบไม่ติด มันเกิดอะไรขึ้น คุณรุตก็เลยบอกว่าที่มัน full เคลือบไม่ติดอ่ะ เพราะว่า Madogear ไม่ได้รับผลจากการ strip เป็นที่ตั้งเดิมอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องรับ full เคลือบ ประเด็นคือแต่ แต่กูเสื้อแตกไง ทำไม ทำไมถึง full เคลือบไม่ได้ แต่ full เคลือบไม่ได้ แต่เคลือบเดี่ยวได้นะครับ อืม ไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกัน แต่ก็โอเค ก็ณปัจจุบัน Mechanic จะ full เคลือบไม่ได้นะครับ แต่เคลือบเดี่ยวได้ เคลือบทีละชิ้นเอา จะว่า bug ก็ ก็น่าจะใช่นะ แต่ว่าจะว่าไม่ bug ก็ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ อาจจะเป็น feature อะไรที่ทำให้เราปวดหัวเล่น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า คุณสมบัติที่เขาเรียกว่า Mado Organ นะฮะ ดีไหม ทีนี้เพื่อนๆอยากจะเช่าหุ่นกันหรือยัง โอเค เพื่อนรู้สึกอยากเช่าหุ่นแล้ว คำถามเราว่า หุ่นอยู่ไหน ที่ ที่เช่าหุ่นมันอยู่ไหนใช่ไหม อ่า เพื่อนๆเห็นรูปดาบใน minimap ป่ะ มันจะมีรูปดาบใน minimap อะครับ หรือที่เขาเรียกว่าร้านขายอาวุธนะฮะ เพื่อนคลิกไปเลยฮะ อ่า ร้านขายอาวุธประจำเมืองต่างๆเนี่ย มันจะมี เอ็น พี ซี ของแต่ละอาชีพเรียงกันอยู่ สี่ ตัวนะครับ ให้เราคลิกไปตัวที่ Blacksmith นะครับ Madogear Expert Trader เราจะไม่เช่าจากทหารแล้ว แต่เราจะซื้อเอา เรามาดูราคาปัจจุบันกัน นี่กล่องละ สิบเค ไม่ใช่กล่องละ หนึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวนี้กล่องละ สิบเค แล้ว แล้วณปัจจุบันมี สอง สีให้เลือก เฮ้ย อะไรวะน่ะ ก็กล่องสีแดงอะครับ มันจะเป็นหุ่นตู้เย็น อ่า ชุดเก่าหุ่นตู้เย็น แล้วก็กล่องสีเหลืองชุดเรนฟอร์สเนี่ย จะเป็นชุดไอรอนแมนที่ผมกำลังใส่อยู่นะครับ นี่ชุดเป็นแบบนี้ เท่ๆ เป็นกล่องที่มา และทีเนี้ยคำถามก็ถามว่า ไอ้สองชุดเนี้ยมันต่างกันยังไง ก็ ก็ต่างกันที่สไปร์ภาพเฉยๆ ก็เล่นได้ทั้งคู่ แต่โดยส่วนตัวแล้ว รู้สึกว่าหุ่นเก่ามันจะดูเร็วกว่ายังไงไม่รู้นะ ใน ในสไปร์เวลามันปั่น แต่ผมก็ไม่สนเพราะว่าผมเอาเท่ไว้ก่อน มันแค่ มันเป็นแค่ความรู้สึกละมั้ง แล้วก็ของสวมใส่หรืออุปกรณ์ต่างๆก็ซื้อได้ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กด skill นะครับ แล้วก็ตัวอะไหล่หรือตัวกระสุนนะฮะ ก็ซื้อได้จากในข้อสอง นี่น้ำมันซื้อตรงนี้นะ เอ้ย อันนี้น้ำมันแบบ เออ ข้างล่างมันจะเป็นแบบแพ็คนะครับ เออ นี่น้ำมันนี่น้ำมันนี่ น้ำมันอยู่นี่แบบเดียว อ่ะ ซื้อที่นี่นะครับ ร้านขายอาวุธประจำเมืองต่างๆนะครับ ในการซื้อ และมันจะมีอีกอันนึงที่เพื่อนจะต้องรู้จักมันก็คือ Point Seller ซื้อที่ไหน Point Seller เนี่ย เออ มันจะอยู่เป็นแค่บางเมือง ผมจำไม่ค่อยจะได้ แต่ผมอยู่ติดกับ Alberta แล้วผมมาซื้อตรงนี้บ่อยก็คือ เอ่อ กลางล่างของ Alberta นะครับ มันก็จะมี เอ็น พี ซี Point Seller ขาย เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใช้เปลี่ยนธาตุหุ่นครับ นี่ skill นี้ Shape Shift เนี่ย เอาไว้เป็นผลึกสำหรับเปลี่ยนธาตุหุ่น นี่ซื้อตัวนี้นะ Point Seller อันนี้กลางล่างของ Alberta นึกอะไรไม่ออกมากลางล่างไว้ก่อนก็ได้ Point Seller สี่สีนะฮะ ไฟ ลม น้ำ และดินนะครับ เอาไว้เปลี่ยนธาตุหุ่น ก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของการกด skill ผมเคยทำคลิปสั้นเอาไว้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่า skill จำเป็นต่างๆที่ผมเล่นเนี่ย ต้องซื้อของอะไรบ้าง และใช้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่อง YouTube WhiteBearZBank ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ